สบายดีทุกคนเมนีจะพามาเที่ยวนำตกตาดกวางซีเป็นนำตกต่งที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ขืนซื่อว่าเป็นนำตกต่งที่งามที่สุดในหลวงพะบางเมื่อมาหอดบริเวณด้านหน้าของอุทยานเ้าตตองได้ไปซื้อปีหลดกอ๊อฟเพื่อที่จะนั่งเขาไปหนาะอุทยานราคาปีคนละ15หพันกีบสำหรับคนล่าการนั่งหลดก๊อฟนี่เมนข้าวเดียวหลดก็มาโจดหนาะอุทยานเร็ว จะมีตลาดนัดขายเครื่องขายตำสมขายปิ่นไก่และอื่นเวลาเปิด8.00มงนนหาสิบเมง่นเข้าไปด้านในจะมีเส้นทางศึกษาธรรมศาสตร์ กันค่ะสัตว์ปาและกัถึกลาแต่ละโตก็เคยได้หับปาดเจ็บจากการทำหายซึ่งสูนีก็เอามาเบิงแย่งหักษาเป็นอย่างดีและใหาพวกมันอยู่ในเขตพื้นที่ที่ปลอดภัยพวกเข้าสามารถไปส้มและทายหูได้ตามอัธยาศัยแต่อย่าลืมหักษากนละเบียเผื่อความปลอดภัยของหมีและนักท่องเที่ยวทุกคน หลังจากที่เฮาย่างได้เย่ยหนึ่งเฮาจะเริ่มเห็นน้ำตกตาดเน้่ยๆเป็นระ่ยะระ่ยนะน้ำใสสีฝ้า Thank you ไก่จะหอดจุดไอไลท์ของน้าตกตัดกวองสีบอกเลยว่าสายหนามงดงามอลังการอีนี้สายหนาที่ไหลลุ่งตามหน้าผาหินปูนร่วมกันจนกลายเป็นแอ่งน้า ทีมีสีฝ้าส่วนดันลุมเฮไทเกิดทัศนียภาพทีงดงามจนขึ้นซื้อว่าเป็นหนบตกตะที่สวยที่สุดในหลวงพระบางและยังมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ใบหญ้าสภาพเวลโลกของหนาตกตะแห่งนี้อากาศสดชื่นและสุมเย็ยนหลายแน่นอนว่าวัวสีสมดันหนาของนนำตก แม่นมุมทยหูยไพ่ไหลที่ทุกคนมาตรงใดไท้ายหูบนนี้นำตกตาดไหลลุลงจากหน้าผาสูงหนีถึงเจ็ดสิบเมตรเกิดเป็นละองหนาจางๆสวยงามหลายและยังหูซึ้สดซื่ออีกด้วยนำตุกตาดกวางซีจะเป็นแรงท่องเที่ยวท่างธรรมศาสตร์หยดนยิยมของคนลงหลวงพบาหรือว่าอีกจังนาวาของคนเล่าและกับคนต่างประเทศ ไปที่จะวางแผนจะไปเที่ยวหลวงพะบางจะลืมปักหมุดไว้เดอ้อ